การแก้ไขข้อมูล เปิดโฟลเดอร์ใน อาร์ ที ArcGIS โฟลเดอร์กาญจนบุรี กาญบุรี Province จากนั้นลากชั้นข้อมูล Province เข้ามาใน Display Area สร้างโฟลเดอร์ใหม่ คลิกขวา New Folder คลิกขวาที่โฟลเดอร์ เลือก New Shapefile ตั้งชื่อว่า Point เลือก Feature Type เป็น Point จากนั้นกด Edit Select แล้วเลือกพิกัด เลือกเป็น Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เอ็น กด Add แล้วกดโอเค สร้าง Shapefile อีกอัน ชื่อ Line เลือก Feature Type เป็น Polyline กด Edit Select แล้วเลือกพิกัดเหมือนกัน กด Add แล้วกดโอเค สร้าง Shapefile อันที่สาม ตั้งชื่อว่า Polygon เลือก Feature Type เป็น Polygon กด Edit Select แล้วเลือกพิกัด กดโอเค เลือกเครื่องมือ Editor Snapping แล้วเลือก Snapping Toolbar จะได้แถบเครื่องมือขึ้นมา ไปที่ Editor Start Editing เลือก Point โอเค คลิกที่ Point Snapping จากนั้นเลือก Point แล้วกำหนดจุดลงบนแผนที่ เลือก Vertex Snapping กด Line จะได้เส้นที่ต่อกันขึ้นมา เส้นจะต่อกันอย่างสนิท Polygon คลิกที่ Polygon แล้วคลิกลงบนจุด ไปที่สัญลักษณ์ Edit Tool จากนั้นคลิกที่เส้น คลิกขวา จะสามารถเลื่อนเส้นและปรับเส้นได้ตามต้องการ จากนั้นคลิกขวาเลือก Change Segment เลือก Circular Arc เส้นจะเปลี่ยนเป็นครึ่งวงกลม หรือ จะเปลี่ยนไปตามรูปทรงที่ต้องการ การลบหรือกำจัดเส้นส่วนเกิน เลือกคำสั่ง Trim Line ที่ Arc Toolbox Editing Tool จากนั้นเลือกคำสั่ง Trim Line ช่อง Input เลือกเป็น Line ใส่ค่า แล้วเลือกหน่วย จากนั้นกดโอเค ผลลัพธ์จะเห็นได้ว่าเส้นส่วนที่เกินจะถูกตัดออกไป การแบ่งเส้น ไปที่เครื่องมือ Editor เลือก Split จะได้หน้าต่าง Split ขึ้นมา ถ้าเลือก Distance จะใช้แบ่งระยะทาง ถ้าเลือก Into Equal Parts ใช้แบ่งในส่วนที่เท่าๆกัน ถ้าเลือก Percentage ใช้แบ่งในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ จากนั้นกดโอเค จะเห็นว่าเส้นจะแบ่งเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ได้ตั้งค่าไว้ การปรับเส้นและรูปทรงของโพลีกอน ดับเบิลคลิกที่พื้นที่ให้เกิดเวอร์เท็กซ์ขึ้นมา จากนั้นคลิกขวา เลือก Change Segment Circular Arc เส้นของโพลีกอนจะกลายเป็นครึ่งวงกลม หรือ คลิกขวา Change Segment Bezier จะเห็นว่าเส้นขอบจะกลายเป็นรูปตัว S